สวัสดีครับ
ค่ะตลาดตอนนี้หย่อนหย่อนขึ้นขึ้นกันอยู่ sideway นิดๆหน่อยๆกันตอนนี้มองยังไงต่อคะสำหรับในมุมของคุณเมฆคะ
ใช่ใช่ ก็จริงๆก็เราก็ปรับจุด stop loss ให้สูงขึ้นคราวที่แล้วเราคุยกันว่าถ้าไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
1,179 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็อัปเดตนิดนึงเป็น 1,193
ค่ะ
ก็คือขยับจุด stop loss ให้สูงขึ้นนะครับ ตอนนี้คือยังมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงอยู่แหละเพราะต่างชาติยังคงซื้อสุทธิในตลาดหุ้นอยู่นะครับ แต่ว่ามีการ
ค่ะ
short ในส่วนของ index future มาต่อเนื่อง
ค่ะ
ก็มุมคิดเหมือนเดิมเราคิดว่าหุ้น ยัง น่าจะขึ้นอีกไม่นาน
ค่ะ
เพราะว่าต่างชาติ short เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นเราก็จริงๆลักษณะจะเป็นถือรอขาย
อืม
นะครับถือรอขายมากกว่าใครที่จะ
ค่ะ
เข้ามาซื้อใหม่ลักษณะก็คือ อันนี้จะเป็นเข้าขายคือลงซื้อแล้วขึ้นขายแล้วล่ะ pattern ตอนนี้นะครับ
ค่ะลงก็ ซื้อได้นะคะ
แต่ว่าขึ้นก็ต้องขายเร็วนะ คือจะเป็นลักษณะการ day trade จะปลอดภัยกว่าสำหรับในสภาวะช่วงนี้นะครับ คือการเล่นสั้นๆนะครับ
ค่ะ อืม
คราวที่แล้วที่บอกไว้แต่ว่า sector หลายๆผมก็จะว่าอย่างกลุ่มแบงก์อาจจะเริ่มเสียศูนย์ไปแล้วล่ะ
ค่ะ
นะกลุ่มแบงก์อาจจะดูไม่ดีกลุ่มพลังงานที่ลงมาก่อนหน้า แล้วทำท่าจะ rebound เนี่ย ก็ยัง rebound ทำท่าจะ คือมันตึงๆหน่อย rebound แต่ยังลุ้นอยู่ว่าจะ rebound ขึ้นไหมนะครับ ก็จะเป็น
ค่ะ
จะแบบนั้นก็จะมี น่าจะเป็นสองกลุ่มนี้ที่เป็นตัวใหญ่ๆนะจะมีความเสี่ยงหน่อยนะครับ
ค่ะ คุณแม่คะมีคนตัว
ส่วน ครับผม
future ตัวซีรีส์ M นะคะ
ครับ
มองในมุมของทางด้านเทคนิคว่ายังไงคะตัวซีรีส์ M
ซีรีส์ M ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ ในส่วนของซีรีส์ M นะครับ ก็ลักษณะคล้ายกันจริงๆก็ยังอยู่เน้นอยู่ฝั่ง long ไว้แหละเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะอืม
อยู่ฝั่ง long ไว้ก็จะปลอดภัยกว่า แต่ว่ามันจะมีเกณฑ์สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดอย่างเป็นซีรีส์
ค่ะ
M เนี่ย ถ้าเกิดวันนี้ราคามันปิดต่ำกว่า 484 ลงไป มันมีโอกาสที่ วันพรุ่งนี้ราคาอาจจะย่อตัวลงอีก ถ้าวันนี้นะต่ำกว่า 484 ลงไปนะครับตรงนี้จะเป็น
848หรือเปล่า
โทษทีครับ 848โทษทีครับสลับกันครับ
โอ้ตกใจหมดเลยคุณ
<laughs> ลงเยอะมากเลย
<laughs> ค่ะค่ะ
นะครับ เป็น 848ใช่ครับถ้า
ตอนนี้วัดอยู่ที่ 848.5 ค่ะ
ครับ ถ้าเกิดถ้าต่ำหลุดตรงนี้ลงไปเนี่ยจะถ้าปิดนะครับ จะดูสถานการณ์ไม่ดีเพราะว่าจริงๆวันนี้คนส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ อืม
จะมีการแลกเปลี่ยนมือคือซื้อขายไปมาไปมาเนี่ยแลกเปลี่ยนมือที่ 484 กับ 4 เอ้ยตัวนี้ก็ 848 กับ 849 ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อย่างสองสัญญาสองราคาตรงนี้นะครับ อย่างสัญญาที่ 848 คนแลกเปลี่ยนมือกันมาสัก 4,000 กว่าสัญญา
ค่ะ
ใน 489 นี่ก็ 4,000 กว่าสัญญา ส่วนที่เหลือเนี่ยประมาณสักหลักพันหลักร้อยเอง แสดงว่าจริงๆไอ้ราคา4ไอ้848เนี่ยกับ
อ๋อ
849 เนี่ยมันเป็นจุดสำคัญ
ค่ะ
มันเป็นจุดสำคัญหรือเรียกว่าเป็นแนวรับนั่นเองถ้าตอนนี้นะมันยังลงไม่ถึงอันนี้คือแนวรับสำคัญถ้าหลุดแนวรับเนี้ยเราเชื่อว่าอาจจะมีการย่อตัวลงไป
ค่ะ
นะครับก็เป็นแนวรับเดิมแหละที่835
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
จะ
จุดที่รอรับกันอีกจุดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้
มีคนฝากถามคุณเมฆเรื่องหุ้นการบินไทยนะคะ
อ๋อการบินไทยใช่ไหมครับการบินไทยก็ยัง
ลงไปเรื่อยๆอ่ะ
จริงๆการบินไทยก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับก็ยังถือได้อยู่นะครับ
ค่ะ เพราะจุดที่เราแนะนำกันในตอนนั้นอยู่ที่26-27 บาทนะคะ
ใช่ครับใช่ครับแต่วันนั้น
ก็ทนไปนิดหนึ่งสำหรับท่านที่ลงทุนไปแล้วนะคะ
ใช่ครับแต่ยังไงการบินไทยก็ NVDR ก็ยังซื้อเพิ่มนะครับอย่างล่าสุดเมื่อวานเนี่ยก็
ค่ะ
NVDR ก็ ซื้อเพิ่มอีกอยู่ดีนะคือตัวเนี้ยผมว่าจะ ผลประกอบการนะครับอาจจะมีการฟื้นตัวจริงแล้วก็ NVDR ทยอยสะสมเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าต่างชาติก็ซื้อสุทธิก็การบินไทยก็เป็นหนึ่งตัวแหละที่ต่างชาติยังคงซื้อสุทธิอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ยังโอเค อยู่นะครับ
ค่ะ ก็ ให้กำลังใจกันไปนะคะ
ใช่ใช่ใช่ยังไหวครับยังไหวครับแต่ว่า
<laughs> ยังไหวเอาอยู่นะเอาอยู่
ตอนนี้ยังไหวครับเราตอนนี้เราเอาใจช่วยว่าอย่าให้เซ็ตต่ำกว่าเกณฑ์ที่บอกดีกว่าแล้วก็ต่างชาติยังน่าจะซื้ออีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ได้นะคะคุณเมฆขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ